สวัสดีค่ะ วันนี้เรามาศึกษาเกี่ยวกับขั้นตอนการแกะสลักดอกกุหลาบจากมะเขือเทศและดอกไม้ฉลูด้วยหัวไชเท้าค่ะ เรามาดูวิธีทำกันเลยค่ะ ขั้นตอนแรกเลยนะคะ เลือกมะเขือเทศที่สด ผิวตึง ไม่มีรอยช้ำ ล้างให้สะอาดค่ะ ต่อมาค่ะ ขั้นตอนที่ 2 เฉือนเปลือกมะเขือเทศด้านท้าย โดยปอกโดยรอบวนลูกค่ะ ต่อมาค่ะ ขั้นตอนที่ 3 ไม่ให้เปลือกมีความบางเกินไปหรือหนาเกินไปค่ะ เพื่อความสวยงาม ต่อมานะคะ ปอกวนตามขวางลูกโดยรอบไม่ให้เปลือกขาดจากกัน ต่อมานะคะ ม้วนส่วนปลายของมะเขือเทศให้แหลมทำเป็นเกสร ม้วนวนไปเรื่อยๆ จะได้เป็นดอกตูมๆ ม้วนจนถึงปลายอีกด้านหนึ่ง จับส่วนปลายของสุดของมะเขือเทศเป็นฐานรองดอก แล้วก็จะได้ดอกกุหลาบมะเขือเทศอย่างสวยงามค่ะ ต่อมานะคะก็คือขั้นตอนการแกะใบไม้ฉลูด้วยหัวไชเท้าค่ะ อันดับแรกเลยนะคะ หั่นหัวไชเท้าท่อนยาวประมาณ 3 นิ้วค่ะ จากนั้นหั่นตามยาวเป็นแผ่น เฉือนหัวไชเท้าให้เป็นรูปทรงใบไม้ค่ะ ต่อมานะคะก็คือขึ้นเส้นใบใบไม้ฉลูตรงกลางค่ะ ต่อมานะคะก็คือเริ่มฉลูลายกรีดให้เหมือนหยดน้ำค่ะ โดยจะกรีดรอบๆทั้งสองข้าง แล้วทำเป็นขอบใบไม้ค่ะ ใบไม้ฉลูของเราอาจจะเกิดข้อผิดพลาดเพราะว่าหัวไชเท้าเป็นหัวไชเท้าที่อ่อน จึงทำให้การแกะสลักครั้งนี้เกิดข้อผิดพลาดค่ะ แต่ไม่เป็นไรค่ะ เราสามารถนำมาตกแต่งจานได้อย่างสวยงามได้เหมือนเดิม เพียงแต่ว่าใบไม้ของเราอาจจะไม่สมบูรณ์แบบ ในการทำคลิปครั้งนี้ ถ้าผิดพลาดประการใดก็ขออภัย ณ ที่นี้ด้วยค่ะ ขอขอบคุณค่ะ